นั่น
เนี่ยเบิด140เลยวัน
เอาโจ๊กไปเลยดีป่ะ
เออ
บ่ได้ตั้งใจมาเห็นผมมาเวีย
สมอยากคูพ่ออยู่เนี่ย
เขาฮะ
สมอยากคูพ่อเขาหรอก
เจ้า
ตาม
มาสร้างผู้ใดอะเสร็จ
ตำรวจ
แล้วคุยหยัง
เอาชื่อเหรอ
แทงชัวกันรถบ่เรื่องไหน
อยากได้ใคร
ชัวรถเนาะจนข้านรถเนาะ ไม่ละสาบาทนึงนะ
มือประมาณมือนั่นเรียกว่า
ชัวรถบ่
สี่ตัวเอาบี
มือต่อได้เป็น
วิ่งต่อว่ะ
ต่อเลยเนาะคนระดับกันนะ
4 กับ 6
ได้4 6ก็ได้
เอาไป7รถไหม
ตบหน่อยเดียวของบลงอยู่นะ ย่านหนึ่งนะ
หุ่นกับลูกน้องคอยซื้อนี่ล่ะเสริม
ไปแล้วอ่ะ
เสริมกระดูกมันเสียคนละร้อยเขาก็พอเราพี่เนาะ ให้กำลังใจกันได้ไหม ถ่ายทอดแล้วบ่เนี่ย มันคือบ่มีเวลาขึ้นกันนะ
ได้ล่าง
เอาขวดลงไปอีกก็ได้ตัวครูก็บิ๊กกว่านะ
เออ
ค่อยได้เล่นกันสูสีมือนี่ได้เล่นกันรถแล้วนะ
ยุ่นเด้
เอาเนี่ยอยู่ครูก็มัน
สอน
สอนในตัวครูก็บิ๊กกันได้ตัว
ไอ้ปักทอนมันนะ
อย่าเฝ้าหนีจากกันเถอะ นั่งมุมกันนี่ก่อน
แบกกันนี่เลย เรียกเนาะก็เรียก
ค่อยไปเรียก
กลัวคือครบทีมแทงกันยากเลยนี่มาพอมานี่
เอาพอสี่สองเมตรบ่
เอาเรียนไม่รู้เล็ก
เอา
ปากก็ปาก
เนี่ยเนี่ย
ไม่ได้มาหรอ
ต้องมาอย่าง
โอ้ เอออย่าจับเงินนะ
อุ้ย
ตังไว้ดำอ่ะ
เออ
ตักมาเอ้ย
เม็ดเดียวดอก
มันบ่ทำให้เกิดโอ้โห
โอ้ยน้องก็เล่นตัดไง
เอาไปเต้าอ่ะอย่าว่าดูถูกฝีมือนะ
ลงแล้วยุ่น
เผ็ดเป็นตะเผ็ดหน่อยเนาะแม่ลงไปคู่เขา
โอ้
ใจกันข้างนอก
น้องนะ
ใจกันข้างนอก
ใกล้กันเท่าไหร่
นอกกล้อง
อ้าวบอกเวียนเนี่ย
โอ้ยแต่บักกันใบมันก็ยังวางทั้งโต๊ะพุ่นลูกพี่
โอ้ยมันเป็นอย่างดอก กันก่อนพี่กันก่อน
ไปเบิ่งมันแทงน่ะบักใบน่ะ
สืบขาวไง
มาอย่างนี้บาท
บักใบที่บักกันนั้นมันลงน่ะ เห็นปะ
บอกซ่าไปเนาะมันจะอัดแล้วเนาะเกียร์กันก่อนกินกัน
เจ้าได้เบิ่งว่าบักใบน่ะ
มันก็เป็นอย่างดอก
หยางเอาไว้
ให้เลยเด้
ไอ้เพียไหน
มันโยนให้เลยเด้ทอด80อย่างนี้60อีเด้ให้เลยเด้ โยนให้เพียงก็20 บาท
ให้เพียไหนเดี๋ยวนี้กูหากูกำเงินตรงนั้นมาเนี่ย
เอาก็มี60 บาทใช่ไหม
มันเหลือ60ยังไหน
มันมี60นึงนะข่อยมาจากหูไหนนี่เด้ เนี่ย
แม่นบอก ไม่80บอกดีๆดู
เย้ ลงไปเลย ปีเพชรแต่กับชวนหมูว่าวได้ไหมเนี่ย
เอามันหลงเนาะ
ขนาดแทงกันสามคน
เดี๋ยวเราเรื่องตำบักหุ่ง
ต่ำหมดเรื่องดีวะแย่วะ
เนี่ยอาบนเนี่ย
โอ้ย
บ่ได้หรอก
หูไปโลดลูกพี่สู้ไปเลย ไหนลุดๆไปน้ำกันพุ่นน่ะ
เล่นบางมัดแทงก็บักกันนั่นผู้กองเตาอะ อันบางเจริญ แบ่งพันแทงเจริญตืบตืบตัวมันออกได้สุด
ยังพูดเป็นอย่าง
โอ้ย
ไอ้มวยติ๊กต็อกตัวหนาบ่ฮู้จักผมแท้ผมแทงเห็นบ่
เบียดดำเลยเนี่ยนะมัน
เยี่ยม
ว่าไม่ได้ธรรมดา
เยี่ยมไปแล้วเอามาเอาที่
ห้ามเยี่ยม
โอ้นี่ก็ได้
ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน
จอยเลยเนี่ย
จอแล้ว
ตาเราอย่างเด้อมึงเด้อสีเสือมาดีเด้
ผมก็บ่ให้ไอ้ตอนเปิดดีๆ
โอ้บักสอดกันรับ
โอ้โซ่
แล้ว
เขายำมันก็คักรถ
มึงก็จอไปอย่างหันมึงก็บอกลง
แองกันยังไงมันนี่สิ
ตัวนู้นแล้ว แรงแล้วแล้วห่อเขาบอกที่สอนขึ้นเลยตัว
แห้งแท้
โอ้ยโตเว้ย แต่พี่
เอาไปสาวัดมาเอาสาวัดเร็ว กันไปก่อนนะมาเอาสาวัดไม่กุ้มสู้อยู่อ่ะ
มาอยู่กลางตู้ก็ได้เบิดเลย
เอาเปล่าตั้งนานนะ
เสียบเลย
นะโอ้ยหลงมากแล้ว
ใส่ซ้ำบัวน่ะ
ไม่ได้ใส่ครับ
ลูกเก่งเด้อ
อย่าสุดไหม
โอ้กับหูดีเนาะ
แค่ลูกนี้บนลงกับโมเมนเด็กโตแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ลงอ่ะ
ฮะ
สนุกสนุก
มาแทงเอาอีโตกี่ไร่ครับแต่เมื่อกี้นี่บักแห้ง
แง
มาแห้งพ่อหนู
มาแฮงพวกพวกน่ะ
แกลงแมนรถไหนวะ
ไอ้แค่ถือก้นฮะนะ ว่าแล้วตัว
มันกระโดดปะ
โอ้ยแฮงแฮง
ให้มันแทงอีกทีอะนะ
บ่แทงบ่แทง
บิ๊กให้มันแทงอีกทีก่อน
บ่แทง
ให้มันแทงอีกทีวะ
เอาทีอีกทีแล้วบ่แทงมาแทงเอาไหม
แทงบ่แทงบ่ได้เล่นกันแล้ว มันขี้โกงวะนั่นน่ะ
อุ้ยแทงง่ายๆนะ
ยังไงจะมันสิจอเขาใจบ่ดิ
แทงเอาวะ
ลงครับ
อันนี้มันสิจอออกมาแบบนี้เห็นบ่
เอาเนาะ
หุ่นทำไมเพียง อหย่างเราบอกนั่นบ่ไหวแล้ว มาคิดทำมงกันเร็วแล้วบ่ไหวโอ้ทูโทรเอิ้นมาบ่เดี๋ยวมาเล่นบ่ ไปสะกิดต้อมสลามได้อย่างไหนเนาะ
ปากแป๊บ
เปิดเลยบอกแล้วจะหลุดนะ
ขี่ออก
เคลียร์ลงเคลียร์ลง
โอ้ย
แข่งดีเดี๋ยวตรงนี้
ดีดีดีจริง
60 60
บ่ได้ใส่ห้อมนะสนุก
เห็นบ่ล่ะ
บ่แล้ว
เอามาแก้สนุกมันแก้ง่ายเฮียงนี่นะ
แก้ง่ายอยู่แต่คนมันโง่เข้าใจบ่
มึงก็ว่าบาปลูกน้องกูไหลไหม โอ้โห
อย่าง
มึงว่าบาปลูกน้องกูหักโพด โอ้ได้เรื่อง
เรื่องแล้วเห็นด้วย
ว่าบาปลูกน้องไอ้ครับกูไป
เกือบบ่ถึ
เกือบบ่ถึกกูให้เราได้ก็บ่ถึกลุงเนี่ย
มันสิวางสิล่ะ
มันแก้ลงความหมดเลยเมื่อกี้นี่
บ่ล่ะไว้ถึงบ่
ลงไปซอยมันได้ละขวัญ ไปคู่กับมันได้ลงไปซอยมันได้ เอาอีหลีได้บ่อีหลีเนี่ย
เบบี้เนี่ยนี่น่ะ
เบบี้แต่มันทุนมันหน่อยมันบ่บีเบ้เลย พุ่นน่ะโอ้ยนี่มาแต่เช้าเรื่องนี้นะอันแทงสภาพเนี่ยลูกน้อง
ไอ้เด็กมาเสียตังค์ได้เสียหน้าพี่ไม่ชอบเลยนะ
เบิ่งความแม่นของโอ้ยอย่างมึงกี่ไร่ให้ลุงนี่น่ะ
ลูก
เห็น
ใจอะแม่แก
อ้วนนะตัวเขาอ่ะ
ถูกรถไอ้
การ2 เมตรพอแล้ว
ไอ้มอนนี่คือพี่ลึกแต่ว่า
2 เมตรพอแล้ว เอ๊ะเราบอกว่า2 เมตรท้องมา
บ่ได้ใส่ซ้ำ
ไม่ใช่แล้ว
เอออยู่ดีก็ยัง
ยังกล้าว่าอยู่เดี๋ยวมาเอา40ก่อนเด้อ
สักบนโลกนี่นะซอกมันตกหัว
โอ้โห
ซอกมันตกหัวเมื่อกี้
เก็บยศ เออ
เอาแม่มูนี่เหรอ
อีหยังแล้วบัดนี้บิ๊ก
โอ้ก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
แห้งเลยแห้ง
บ่ต้องใช้
ถ้ามึงผ่านบักบิ๊กบักนิกบ่ได้แล้วมึงบ่ต้องเดินสายทางไหนแล้วบิ๊กมือเนี่ย
ฮอดหูน้อยฮอดหูกระแก่ฮอดเรื่องนี้
บ่ถ้าผ่านบักนิกบ่ได้แล้วห้ามเดินสายต้องแทงให้ผ่านบักนิกให้ได้ก่อน
ไม่เรียมลง
โอ้ขาว
ลงแล้วดิ
ว้าย ถ้าผ่านบักนิกบ่ได้ต้องซ่อมให้จัดก่อนค่อยจะออกไปข้างนอกได้เท่าไป
แข็งโป๊กเลยดิ
ต้องให้แข็งโป๊กเลยล่ะ บางนี้นี่แข็งโป๊กแล้วบางนี้สลาดตัวพี่ลึกพี่โลแท้ เยี่ยมกันโอ้บ่เล่นน้ำดอกปวดสมอง
ถ้าผ่านไอ้นี่บ่ได้ต้องเดินสายไป
เป็นไข้เลยนะ
ผ่านไอ้นี่บ่ได้ต้องเดินสาย
บ่แล้วบ่ให้ไปน้ำเลสนาก็บ่เดินสายซะแล้วซ่อมจน ซ่อมให้จัดจ้านก่อนแล้วเนาะงั้นบ่ผ่านตรงนี้มื้อนี้ ได้ให้เม็ดนึงวะ บักนิกนี่ต้องอืดหรอกกู
เจ้าอีมาได้อย่างเดียวเนี่ย
จ้าก็เม็ดไหน
จ่าก็เขียวจ่าก็เขียว
ได้ละ
แม่นบ่บิ๊ก
เจ้ากันเจ้า
กูก็เริ่มสมองบ่ค่อยอยากดีปานใดเด้
นี่แหละห้องหมอลำบ่ฟังก่อนนะ
มันแก้สนุกมันหายแล้วเหรอลุงเงินน่ะ
แก้สนุกไผ่
แล้วพวกมาแทงเสี่ยวดี
มันก็เข้าข้างพี่มันขนาดนี้ว่ะ งงเลยกูเนี่ย
ขา บอกตามความเป็นจริง
เบิดละเบิดละ
แม่ยุ่นมาเนี่ย
บ่ยังหาละ
ดิ
โอ้ย
อึ้ง
สอง
ไม่ได้เดินสายอะไรแบบจะ
ได้ชมพู
บ่ได้ไปแล้ว เออ แทงสภาพนี้มันสูบพี่ลูกน้องข่อยเด้งเลยนะเฮ้ย
งั้นเบิดนั่นนะ3 เม็ด
พูดน่ะเตะออกมากินวะน่ะเห็นบ่
เห็นเลยเห็นเลย
จอจอ
แกสูบยาวเลย
ไอ้สิบ่บอกมึงแล้วดิกูสิปล่อยให้มึงใส่สมองของมึงเลยนะ อันเสียบคมของมึงเลยกูสิบ่บอกมึงเลยมึงแทงรถ
อันสมองอันเสียบคมมันบ่
เออเสียบคม มาจ่ายไหมไม่ลืมอีกแล้วน่ะ
เม็ดเดียว
อันนี้
อันนี้
อันนี้ก็เหนียวอะไร
โอ้ยผมมียังถ้าอยู่สนามเนี่ย
มีดังบ่ ลงแล้วลงแล้ว
รถ
เด้งหน่อย
มึงได้ถ่ายทอดแล้วบ่เนี่ย
แล้ว
โอ้ถ่ายแล้วเวลามันออกเวลามันดิ10 กว่านาทีแล้วหมดแล้วเนี่ย
ไล่สดรถเลย
คนติดตามนี่บ่แม่นธรรมดาเด้
เนี่ยไปร้อยนึงเห็นว่า
แล้วเมื่อไล่สดรถ
ผู้ติดตาม250
บ่ มันยังหลายคนนะพี่แม็ก52 คนใช่ไหมพี่แม็ก
เนียนขาวอ่ะ
ไปใจ
ลงนะ